เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อหลักฐานชัดว่าไทยนั้นสอนโขนให้กับเขมร เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แม้ชาวกัมพูชาจะเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทำลายวัฒนธรรมครั้งใหญ่โดยพลพตทำให้โขนที่ราชสำนักสยามสอนสั่งในอดีตและศิลปะการแสดงหลายแขนงของกัมพูชาได้สูญหายไป แต่ชาวเขมรกรอมในเวียดนามใต้นั้นยังคงรักษาวัฒนธรรมการร่ายรำแขนงหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายโขนเอาไว้ได้ สิ่งนั้นเรียกว่าโรบัม หรือที่เรียกว่ารอมโรบัม เป็นศิลปะการแสดงละครเวที โดยการแสดงโรบัมจะแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์ในอดีตผ่านท่ารำต่างๆ ทั้งหัวข้อเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ ตลอดจนมหากาพย์รามายณะของชาวอินเดีย ในละครรำเวทีโรบัม ตัวละครจะมีสองฝ่าย คือฝ่ายที่เป็นตัวแทนให้แก่ความดี คือกษัตริย์ ราชินี พระโอรส หรือพระธิดาเป็นต้น ซึ่งจะไม่ใส่หน้ากากในการแสดง ส่วนอีกฝ่ายที่เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย จะใส่หน้ากาก เช่น ตัวละครยักษ์ ในอดีตละครโรบัมนั้น ได้ปรากฏอย่างกว้างขวางในแทบจะทุกจังหวัด ในเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงโดยเฉพาะที่จังหวัดซอกจังและจ่างวิงของเวียดนาม และได้รับการอุปถัมภ์จากวัดเขมรกรอมในท้องถิ่น แต่อย่างไรก็ดี ปัจจุบันศิลปะแขนงนี้ก็ประสบกับปัญหาอุปสรรคและมีขอบเขตที่ลดน้อยลง และชาวกัมพูชาแท้ๆก็ไม่สนใจศิลปะแขนงนี้ แต่ไปสนใจโขนและศิลปะการแสดงจากสยามมากกว่า ทำให้ชาวเขมรกรอมในเวียดนามใต้นั้นต้องดูแลอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้เอาเอง โดยไร้ความสนใจไร้การสนับสนุนจากชาวกัมพูชา หน้ากากโรบัมซึ่งมีลักษณะเดียวกันกับหน้ากากโขน แสดงให้เห็นถึงศิลปะการทำหน้ากากที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และแตกต่างจากโขนของไทยอย่างชัดเจน เป็นหนึ่งในศิลปะของเขมรที่ยังคงรอดพ้นจากการถูกทำลายล้างวัฒนธรรม เนื่องจากไม่ได้อยู่ในดินแดนกัมพูชา จึงพ้นจากการทำลายล้างของเขมรแดงในยุคนั้น ส่วนหัวโขนที่เขมรใช้อยู่ในปัจจุบันอย่างแพร่หลาย ล้วนนำเข้าจากประเทศไทย แล้วเคลมว่าเป็นศิลปะของเขมรอย่างน่าไม่อาย ทั้งที่หัวโขนเขมรกับหัวโขนไทยมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แอดอยากให้ชาวกัมพูชาไปเน้นที่การรักษาวัฒนธรรมที่ใกล้จะสูญหายของตนเองมากกว่าที่จะหลงไหลได้ปลื้มกับโขนไทยเพราะโรบัมคือการแสดงละครพื้นบ้านของเขมรที่เก่าแก่ที่ยังตกทอดมาจนถึงปัจจุบันสมควรสืบทอดให้ยาวนานต่อไป อย่างน้อยก็เป็นของชาวเขมรแม้จะเป็นเขมรกรอมที่อยู่ในเวียดนามใต้ก็ตามซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าของดีแต่ไม่เห็นค่าถ้าเป็นสมบัติของชาติไทยรับรองได้ว่าดังแน่นอนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านี่คือสิ่งที่ชาวเขมรควรจะช่วยกันอนุรักษ์มากกว่าจะมาตามเงาของประเทศไทยความจริงของดีเขมรยังมีอีกมากถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาตามตรงนะถ้าเขมรไม่เคลมว่าโขนไทยเป็นของเขาโขนโรบัมจะแลดูสวยงามมีความเป็นเอกลักษณ์มากแต่พอเคลมไทยแล้วโขนโรบัมกลายเป็นดูตลกไปเลยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คิดว่าจะพูดให้ตุยเขมรมันก็คงไม่ฟังนะขนาดรัฐบาลยังสนับสนุนการเคลมอย่างออกหน้าออกตาที่ทำได้คือต้องแหกต้องขึ้นทะเบียนร้องเรียนให้ยับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มีความงามเป็นเอกลักษณ์หน้าตาตัวโขนบางตัวคล้ายกับบาหลีเสียดายชาวกัมพูชาไม่ภูมิใจกับสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าเมื่อเกิดกระแสดราม่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยเรื่องราวก็เชื่อมโยงไปถึงพระแก้วมรกต เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า เวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยสปป.ลาวกล้าทวงพระแก้วมรกตกับคนล้านนาเหรอครับแอดมินคนเชียงใหม่มีอะไรมาคุยซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับทางแอดมินก็ได้แนบภาพที่มีการโพสต์ข้อความไว้ว่า คนลาวรู้หรือยังว่าพระแก้วมรกตเป็นของล้านนามาก่อน อย่ามาเคลมนะแอดมินคนเหนือพร้อมทุบพระเจ้าชัยเชษฐาบ้านสูน่ะยืมไปแล้วไม่คืน ซึ่งก็มีการเปรียบเทียบภาพของเมืองเชียงใหม่และเมืองเวียงจันทร์นะครับ โดยภายหลังก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้จำนวนมาก คนแรกคอมเมนต์ว่าก่อนที่ชาวลาวจะมโนว่าพระแก้วเป็นของลาว พวกลาวน่ะรู้หรือยังว่าประเทศไทยไม่ได้มีแค่พระพุทธมหามณีรัตน์ปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตองค์เดียวเท่านั้นที่ทำมาจากหินอัญมณีแต่ยังมีพระแก้วองค์อื่นๆประดิษฐานอยู่ในประเทศไทยอีกด้วย หนึ่ง พระแก้วมรกตวัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานคร สอง พระแก้วดอนเต้าวัดพระธาตุลำปางหลวงวงเล็บลำปาง สาม พระพุทธมณีรัตนปฏิมากรวงเล็บพระแก้วมรกตน้อย พระราชวังดุสิต สี่ พระพุทธรัตนมหามุนีวงเล็บพระแก้วน้อย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ห้า พระแก้วขาว วัดอนงคาราม ธนบุรี หก พระแก้วบุษราคัม วัดศรีอุบลรัตนาราม พระแก้วบุษยรัตน์ วัดมหาธาตุยโสธร เจ็ด พระแก้วโกเมน วัดมณีวนาราม อุบล แปด พระแก้วไพฑูรย์ วัดหลวงอุบล เก้า พระแก้วเพชรน้ำค้าง วัดสุปัตนาราม อุบล พระพุทธรูปทั้งสามองค์หลัง เป็นพระพุทธรูปอัญมณีในตระกูลแก้ว เก้าประการ วงเล็บ เพชร มณี มรกต บุษราคัม โกเมน นินการ มุกดา เพทาย และไพฑูรย์ นอกจากนี้ยังมีพระหยกเชียงราย และพระแก้ววัดทุ่งศรีเมือง พระแก้วผลึกขาวที่ประดิษฐานอยู่ในพระที่นั่งอัมพรสถาน และพระเสตังคมณีที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดเชียงมั่น พระนาคสวัสดิเรือนแก้ว ประดิษฐานในหอพระสุราลัยพิมาน พระบรมมหาราชวังอีกด้วย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พระพุทธรูปหินอัญมณีเซตสองที่ก่อนที่พวกลาวจะแอบอ้างคำสาปแช่ง เช็คดูก่อนนะคะ ใครกันแน่ที่จะโดนคำสาปแช่ง ประเทศไทยไม่ได้มีพระแก้วมรกตองค์เดียวนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ในไทย แต่มีพระพุทธรูปองค์อื่นด้วย บางองค์น่ะเป็นพระเชียงแสน บางองค์สร้างในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พระเสตังคมณีเป็นศิลปะละโว แต่ไม่มีองค์ไหนเลยที่บอกว่าเป็นศิลปะล้านช้าง ยังไงคะ จะอ้างอีกไหม ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าจริงๆเรื่องพระแก้วน่ะ มันควรจะจบไปตั้งนานละ มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นของล้านนา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสยาม คนลาวจะใช้เหตุผลแค่ว่าท่านเคยประดิษฐานที่ลาว แล้วพระแก้วต้องเป็นของลาว โดยไม่สนเหตุผลอื่น มันไม่ถูกต้อง คำถามที่คนลาวไม่เคยตอบ และตอบไม่เคยได้ก็คือ พระแก้วมาจากไหน ก่อนไปอยู่ที่ลาว ท่านไปไหนมาบ้าง ทำไมถึงไปอยู่ที่ลาว ใครเอาไป เพราะอะไรถึงเอาไป แล้วสุดท้ายทำไมถึงกลับมาสู่แผ่นดินสยาม ถ้าคนลาวศึกษาประวัติศาสตร์สักนิด จะเข้าใจทุกอย่าง อย่าให้ผมน่ะใช้คำว่าโง่กับคนลาวเลยครับ หรือว่าโง่จริงๆก็ไม่รู้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ